ครับ จะเย็นผิดปกติหน่อยนะ เพราะว่า นี่ มาให้ดูท้องฟ้านะครับ มันสดใสนะครับ หลังจากได้มีการไลฟ์สดไปตอนบ่าย 2:30 บ่าย 3ไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ ฝนมันจะตกนะครับ ลมแรงสุดท้ายฝนไม่ตกครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝนไม่ยอมตก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยมา พาให้ชมครับ ให้ชมบรรยากาศยามเย็น นี่ไอ้ไงมีท้องฟ้าเห็นไหมครับ มีนกบินด้วยนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ครูพละพาติวนะครับ ไม่รู้มีคนดูไหมนะครับ ดูไม่ดูก็พูดต่อนะครับ พูดต่อเพราะว่า มีหลาย ๆ อย่างที่ยังต้องพูดนะครับ แล้วก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องอธิบายแล้วก็ต้องตอบคำถามแฟนเพจนะครับ แล้วก็เดี๋ยว 5 โมงผมจะไปวิ่ง ก็เลยมีเวลาว่างครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ ถึงเวลาตอนกลางคืนนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่มก็จะ มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษา แล้วก็ Facebook ช่อง ไม่ใช่ Facebook ช่อง YouTube นะครับ ครูพละ พาติวด้วยนะ ท่านใดมีเวลาว่างก็สามารถไปรับชมสอบถามอะไรกันได้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์โควิดกันให้ฟังหน่อยนะวันนี้นะครับ ค่อนข้างติดกันเยอะเลยนะ แล้วก็ โหก็น่าจะเห็นใจอ่ะ แล้วก็ <tsk> มันทำให้เราต้องตื่นตัวนะครับ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันต่อไป เพราะว่ามันคงอยู่กับเราอีกนานนะครับ การติดโควิดวันนี้นะ ในประเทศไทยนะครับ ติดไป 1,767 คนนะครับ ติดเชื้อในประเทศเนี่ย 1,765 ตรวจแล้วก็มาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ 2 คนนะครับ ก็ติดเชื้อไปแล้ว 1,767 คน คือมันค่อนข้างที่จะ มาบ่อยมากเลยนะครับ ติดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ เยอะพอสมควรนะครับทำให้เราเนี่ยสุขภาพจิตเราก็จะเสียด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเริ่มอ่านคำถามกันดีกว่า เพราะว่า มีคำถามที่มาถามกันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ พอดีผมศึกษามาในส่วนหนึ่งแล้วก็อ่านหนังสือมานะครับผ่านมา ที่เคยอ่านเนี่ยผมเซฟเก็บไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องช้าง นะครับ ไอ้ที่ชอบเถียงกันว่าลักษณะนามของช้างเรียกกันยังไง เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ใครอยากถามอะไรถามได้นะครับ แล้วก็ จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ คิดถึงทุกคนเลยนะครับ <laughs> ยามเย็นยามเย็น โอ้มีคนดูอยู่1คนตอนนี้นะครับน่าจะไปออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือกันหมดนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพราะว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะตอนกลางคืนเราจะมีการติวกันต่อนะครับมาสามารถมาติวกันได้ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศก่อนที่ผมจะไปวิ่งนะครับก่อนจะไปออกกำลังกาย นี่นะครับนี่เป็นคลองนะครับเป็นคลอง ข้างบนนี่ก็เป็นต้นไม้แล้วก็มีท้องฟ้าเนี่ยผมซูมเข้าไป จะเห็นนกเห็นกากันด้วยนะครับบางคนงงแล้วนี่ช่องติวหรือช่องอะไรวะเนี่ยนะครับก็เป็นช่องที่ผมติวนี่แหละครับช่องติวฟรีครูพละพาติวนะครับแต่ว่า วันนี้คือไม่ได้ไปเข้าสตูดิโอนะครับสตูดิโอจะทำตอนกลางคืนนะครับจะเป็นที่ไลฟ์สดโดยเฉพาะแต่ตอนนี้คือผมมานั่งเล่นนะครับนั่งเล่นริมคลองผมก็เลย มาไลฟ์สดแล้วก็อาจจะมีการตอบคำถามให้กับทุกๆคนที่มาฟังแล้วก็มาถามนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ สามารถถามได้นะครับใครอยากถามอะไรถามได้นะครับตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะผมว่าจะไปไลฟ์สดที่ เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาหน่อยนะครับ โอ้ก็ยังมีคนดูอยู่1คนเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระทรวงอวนะครับกระทรวงอวเขาได้ประกาศออกมาแล้วนะว่าให้สถานศึกษาในกระทรวงอวเนี่ย เป็นจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับกระทรวงอวก็คือกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะครับคราวนี้มันไม่เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับไม่เกี่ยวกับโรงเรียน ของเราก็ต้องรอโรงเรียนรอกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยประกาศออกมาก่อนว่า จะมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ไหมเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคือณตอนนี้เนี่ยใช่ไหมเขามีการที่จะ กำลังหารือกันนะครับระหว่างรัฐมนตรีแล้วก็คณะกรรมการต่างๆนะครับว่าจะมีการเลื่อนการเปิดเทอมไหมจากที่เราจะเปิดปกติเนี่ยใช่ไหมก็คือประมาณ 16 ใช่ป่ะ16 พฤษภาแต่ว่าคราวนี้ ก็จะเลื่อนไปเปิดวันที่ 1 มิถุนาเลยนะครับ ก็จะเลื่อนไปก็คือต้องดูสถานการณ์จนถึง30 นี้ครับ30 เมษายนนี้ก็คือจะดูสถานการณ์ก่อนว่า จะเปิดเรียนได้ไหมนะครับถ้าเปิดเรียนไม่ได้เราก็ต้องทำตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดมานะครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งแปลกใจนะวันนี้พามาดูบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นรายการเดิมนะครับพละชวนคุยนะครับแต่คือมันไม่มี background นะครับ แล้วก็พอดี background เนี่ยจะมีตอนกลางคืนนะครับที่ผมจะไลฟ์สดติวนะครับตอน สามทุ่มครึ่ง หรือประมาณ 4 ทุ่มประมาณนี้ครับจะอยู่ใน ประมาณนี้นะครับก็จะไปคุยกันถึงประมาณ 5 ทุ่มก็จะพอ นะครับท่านใดสนใจมีเวลาว่างก็ไปคุยกันนะครับในช่องครูพละ พาติวนะครับ ก็มีคนดูเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับคุณหนองปริงครับ1993นะครับสวัสดีครับ มีสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณธนากรนะครับสวัสดีครับคุณตะก้อนครับ มีหลายตอนนี้ก็น่าจะมีเวลาว่างมาคุยกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นยามเย็นผมก็มาคุยเล่นนะครับสำหรับท่านใดที่มีเวลาว่างก็สามารถมานั่งฟัง แล้วก็มาถามคำถามได้นะครับ ในส่วนของตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นการติวนะครับแล้วก็จะมีการตอบคำถามก่อน ผมก็จะหลักการก็คือรายการที่ผมจัดขึ้นมาเนี่ยก็คือพละชวนคุยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ผมก็จะคุยจะพูดนะครับอะไรที่เป็นประเด็นในการที่จะออกข้อสอบอะไรอย่างนี้นะครับ ฝนตกปะไม่ตกครับบ้านผมไม่ตกครับคือเมื่อกี้ฟ้ามามืดเลยนะแล้วก็ฟ้าร้องลมแรงมากแต่ฝนไม่ตกครับ ก็เลยแปลกใจว่าทำไมไม่ตก นะครับ ฝนไม่ตกก็เลย มาไลฟ์ตอนเย็นได้เดี๋ยวประมาณ 5 โมงเย็นก็จะไปวิ่งหน่อยนะครับ ไปออกกำลังกายหน่อยผมจะเป็นสายออกกำลังกายแบบ สาย cardio ครับจะไม่เป็นสายพวก weight training อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับ มีคนถามมาว่า isometric กับ isotonic มันคืออะไร isometric ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ใช้แบบน้ำหนักครับ isometric ส่วน isotonic คือเน้นการเคลื่อนไหว นะครับเน้นการเคลื่อนไหวต่างๆนั่นคือ isotonic ส่วน isometric จะเป็นเกี่ยวในส่วนของ แบบใช้น้ำหนักนะครับ นี่คือหลักการออกกำลังกาย isometric แล้วก็ isotonic ประมาณนี้นะครับ มีอะไรถามได้เลยนะครับตอนนี้ก็มายามเย็นครับ ลมเย็นสบายตอนนี้ลมเย็นมากครับริมคลองผมอยู่ริมคลองนะครับแล้วก็ มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากครับแล้วก็เห็นไหมฟ้ากำลังสางเลยนะครับแต่ว่าฝนไม่ตก ฝนมันไม่ตกครับ เดี๋ยวผมจะลองสรุปอันนี้ให้ฟังนะครับเวลาว่างๆนะครับเผื่อใครมาฟังอยู่นะครับเรื่องมวยไทยนะมวยไทยก็จะเป็นในเรื่องของที่เป็นประเด็นในการออกข้อสอบได้ สุขศึกษาออกอะไรบ้างครับ สุขศึกษาออกเรื่องทั่วไปเอาเป็นว่าสุขศึกษาเนี่ยในส่วนที่จะออกข้อสอบได้ก็คือ มันคือเนื้อหาที่คุณต้องสอนนะครับตั้งแต่ม.1 ยันม.6 อ่ะที่คุณต้องไปสอนเด็กๆอ่ะนะครับมันก็จะออกเนื้อหาพวกนั้นอ่ะเช่นพวก สุขภาพโภชนาการ การดูแลสุขภาพการรับประทานอาหาร การเจริญเติบโตของมนุษย์ในพวกนี้ครับเกี่ยวกับสุขบัญญัติ10ประการก็จะออกประมาณนี้ สุขศึกษาก็ออกไม่ลึกเท่าไหร่นะแต่ก็จะออกในส่วนของที่คุณจะต้องใช้อ่ะนะครับเพศศึกษา อะไรอีกอ่ะ พวกเพศต่างๆนะครับเพศวิถีด้วยนะก็ในส่วนสุขศึกษาก็ต้องออกนะครับ การดื่มน้ำการออกกำลังกายคือออกหมดครับมันจะเชื่อมโยงกันคือในส่วนของสุขศึกษาก็ สามารถไปออกในส่วนของพละศึกษาได้พละศึกษาก็จะออกในส่วนของสุขศึกษาได้มันจะออกตามสาระของเราอะครับสาระที่มีทั้งหมด5สาระ6มาตรฐานข้อสอบก็จะออกตามนั้นแหละครับจริงๆแล้วสุขศึกษาก็ ผมแนะนำให้นะครับไม่ต้องไปอ่านหนังสืออะไรเยอะเท่าไหร่นะครับก็อ่านในหนังสือม.1 กับม.6 อะครับมันก็ออกอยู่ในส่วนนั้นแหละ ยาเสพติดออกครับถ้าเป็นสุขศึกษาจะออกด้วยนะครับเช่นการกดประสาทฤทธิ์กดประสาท กระตุ้นประสาทอะไรพวกนี้ยาเสพติดให้โทษประเภทที่1ประเภทที่2คุณจะต้องจำไปว่าแต่ละประเภทมันคืออะไรนะครับยาบ้ายาอียาไออะไรพวกนี้ออกกระตุ้นยังไงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเอกพละศึกษาส่วนใหญ่ออกอะไรหรอครับ เอกพละศึกษาถ้าในส่วนที่ผมขออธิบายขอแนะนำก็คือจะในส่วนของสพฐครับสพฐจะเป็นการออกพวกหลักการออกกำลังกายนะครับหลักการสอนในหลักการสอนพละศึกษาในโรงเรียนนะครับ การจัดการแข่งขันกีฬา วิทยาศาสตร์การกีฬา การออกกำลังกายหลักการออกกำลังกายพวก FITT หลักการปฐมพยาบาลแล้วก็กีฬาพื้นฐานทั่วๆไปนะครับที่เป็นกีฬาหลักเช่นฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลบาสเกตบอลฟุตซอลอย่างเงี้ยก็จะเป็นกีฬาพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้นะครับประมาณนี้ถ้าเป็นสพฐนะ และถ้าเป็นในส่วนของอปทนะครับก็จะออกอีกรูปแบบนึงอปทจะออกในรูปแบบของเชิงกายวิภาคซะส่วนใหญ่เพราะว่าการวิพากษ์เนี่ยออกเยอะนะ ในส่วนของที่เป็นม.บูรพาเป็นคนออกข้อสอบเนี่ยคือออกเยอะมากนะครับในส่วนของการวิพากษ์เช่น biceps triceps การเคลื่อนไหวของ biceps เคลื่อนไหวอย่างไร triceps เคลื่อนไหวยังไงเนี่ยออกถึงขั้นนั้นเลยนะบางคน ออกมาบ่นกันว่านี่มันข้อสอบหมอหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันออกยากขนาดนี้นะครับผมเคยถามรุ่นน้องที่ไปสอบมาก็ค่อนข้างยากนะบางข้อผมตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ผมจะสอบบรรจุแล้วนะครับผมจะบรรจุรับราชการแล้วนะครับก็บางข้อผมก็ตอบไม่ได้นะมันก็ลึกจริงๆนะออกลึกมากเลยนะครับและปีนี้ของท้องถิ่นก็เป็นม.บูรพาออกอีกเพราะฉะนั้นผมก็เก็งข้อสอบให้เลยว่าของอปทของท้องถิ่นเนี่ยเรื่องกายวิภาคนะครับต้องจำนะครับและในส่วนของกีฬานะครับกีฬาก็จะออกพวกหลักๆทั่วๆไปนะครับเช่นฟุตบอลแข่งขันนี่กี่นาทีตะกร้อแข่งกี่เซตแข่งกี่แต้มวอลเลย์บอลอะไรประมาณนี้ก็จะออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับกีฬาแต่จะไปเน้นพวกนู้นนะครับ หลักการออกกำลังกายการปฐมพยาบาลแล้วก็กายวิภาคหรือ anatomy นั่นเองนะครับออกตอนนี้คือจะออกบ่อยในส่วนของที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ นี่คือให้ดูบรรยากาศนี่บ้านผม <laughs> มีผักตบชวาด้วยนะมีผักตบชวาหรือเขาเรียกกันสั้นๆว่าสวาเห็นไหมเห็นนกบินไหมครับบ้านผมอุดมสมบูรณ์นะผมบอกให้นะครับ มีนกบินด้วยนะครับ แล้วก็มีเสียงนกมีเสียงกามีปลาอยู่ในน้ำเยอะเลยฮะ เมื่อกี้สามารถสอบถามได้อีกนะครับใครอยากสอบถามอะไรถามได้เลยนะเพราะว่า ผมจะได้ ตอบนะครับ พวกชนิดกีฬาใหม่ออกเยอะไหมครับกีฬาใหม่ๆเนี่ยผมส่วนใหญ่นะมันออกไม่ค่อยเยอะนะครับกีฬาใหม่ๆผมไม่เคย เท่าที่ผมเคยสอบมาแล้วก็ประสบการณ์ที่เคยสอบถามเพื่อนๆมาหรือรุ่นน้องๆที่สอบหลังๆมาคือกีฬาใหม่ๆไม่ค่อยออกส่วนใหญ่นะแต่จะไปออกในส่วนของกีฬาพื้นฐานหลักๆนะครับนานๆที่จะมีกีฬาใหม่ๆมาโผล่มาข้อหนึ่งสองข้ออย่างเงี้ยแต่คือเอกพละศึกษาเราเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเขาจะเอาอะไรมาออกก็ได้เพราะกีฬามันมีหลากหลายชนิดมีโอ้โหหลายชนิดมากเลยอ่ะออกเต็มไปหมดเลยจริงไหมคือเต็มไปหมดเราคาดไม่ถึงหรอกว่าเขาจะเอากีฬาอะไรมาออกเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ เกรงข้อสอบไปเก็งข้อสอบไปว่าข้อสอบเนี่ยควรจะออกเรื่องไหนในส่วนของพละศึกษานะครับเช่นกีฬาเนี่ยควรที่จะเก็งกีฬาพื้นฐานไปเลยกีฬาหลักๆเนี่ยคุณต้องแม่นในเรื่องของกีฬาพื้นฐานมากๆแต่กีฬาชนิดอื่นๆคุณรู้เอาเฉพาะแบบ เฉพาะที่มันเป็นกีฬาที่คุณไม่รู้จักหรือคุณไม่ถนัดเนี่ยคุณควรที่จะรู้กฎกติกาแล้วก็ประวัติของมันพื้นฐานไปหน่อย นะครับแต่คุณจะรู้ลึก หรือรู้แบบลึกซึ้งจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่เป็นประโยชน์เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ข้อสอบเลย นักวิชาการศึกษาหน้าที่งานเป็นแบบไหนครับเล่าให้ฟังหน่อยโอ้โหผมก็ไม่ใช่นักวิชาการศึกษาซะด้วย แต่ว่ามีเพื่อนเป็นนักวิชาการศึกษานักวิชาการศึกษาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ในกองการศึกษาครับเช่นอยู่ในส่วนของ อบจ. เทศบาลก็จะเป็นนักวิชาการศึกษาก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับสนองนโยบายต่างๆจัดอบรมครูอย่างเงี้ยจัดงานให้ครูที่ผมเห็นนะก็คือจะสนองนโยบายทำตามนโยบายเขาทำแผนอะไรอย่างเงี้ยแผนยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการศึกษาของเขตนั้นๆเนี่ยครับแต่ว่านักวิชาการศึกษาที่ผมสอบถามมาคือเนี่ย มันอนาคตเนี่ยสามารถที่จะโอนย้ายไปเป็นครูได้นะครับโอนย้ายไปเป็นครูได้นะสำหรับนักวิชาการศึกษานะเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้เนี่ยไปสอบพละศึกษาแล้วมันเปิดครูผู้ช่วยน้อยนะในส่วนของอบท.นะครับก็สามารถที่จะใช้นักวิชาการศึกษาเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะโอนย้ายไปเป็นครูได้ในอนาคตนะครับส่วนที่ไปอยู่ในสนามกีฬาเนี่ยถ้าเป็นนักวิชาการศึกษาไม่น่าใช่แต่ถ้าเป็นพวกนักพัฒนาการกีฬานักนันทนาการนักสันทนาการพวกนี้จะอยู่ตรงสนามกีฬาจะอยู่ในพวก พวกกีฬานะครับแต่ถ้าเป็นนักวิชาการศึกษาเนี่ยคือเขารับเอกไหนเขารับหมดนะครับนักวิชาการศึกษาไม่ว่าคุณจะจบพละมาจบภาษาไทยจบคณิตศาสตร์มาถ้าคุณไปสอบนักวิชาการศึกษาคือคุณต้องทำงานตำแหน่งเดียวกันนะครับคุณจะไปอยู่ในสนามกีฬาไม่ได้แต่ถ้าเป็น นักพัฒนาการกีฬานักสันทนาการนักนันทนาการพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะไปอยู่ตรงสนามกีฬานะครับจัดการแข่งขันกีฬาอะไรประมาณนี้เป็นผู้นำทางพละศึกษาให้กับชุมชนนั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของอปท.นะหรือข้าราชการสามัญนะครับของกทม.นะครับ ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่ก็ ข้อสอบก็จะ แตกต่างกันไปนะครับในส่วนของครูหรือนักวิชาการศึกษา ส่วนของครูกับนักวิชาการศึกษาเนี่ยข้อสอบเนี่ยจะคล้ายๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องอ่านกฎหมายเหมือนกันกฎหมายที่เกี่ยวกับครูนะครับแต่ในส่วนของนักวิชาการศึกษาก็ต้องอ่านกฎหมายที่มากกว่าครูหน่อยนะครับเพราะบางตัวเนี่ยกฎหมายของครูเนี่ยไม่ต้องอ่านเช่นการศึกษานอกระบบอย่างเงี้ยไม่ต้องอ่านพวกกศน.อะไรประมาณนี้ไม่ต้องอ่านประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อ่านคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้มีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับสามารถถามได้เลยนะครับ ตอนนี้ข้างบ้านผมนี่เปิดเพลงนะเปิดเพลงเสียงดังแล้วนะฮะ เริ่มเปิดเพลงเสียงดังนี่เดี๋ยวผมก็จะเลิกไลฟ์แล้วครับประมาณ20นาทีครับเดี๋ยวผมจะไปวิ่งต่อแล้วนะครับ มีคำถามอะไรทิ้งคำถามไม่ได้เลยนะครับทิ้งคำถามไม่ได้เลยนะเพราะว่าผมก็จะ ถามโอเคมวยไทยโอเคเมื่อกี้ผมค้างไว้ใช่ไหม มวยไทยนะมวยไทยที่เป็นประเด็นในการออกข้อสอบได้ก็คืออยู่ในส่วนของแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ลูกไม้มวยไทยนะครับแม่ไม้มวยไทยก็จะประกอบไปด้วย15แม่ไม้ลูกไม้มวยไทยก็คือ15ลูกไม้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดแม่ไม้มวยไทยก่อนนะจะมี15แม่ไม้นะครับ1คือสลับฟันปลานะครับ2ปักษาแหวกหลัง3ชวาซัดหอก4อีเหนาแทงกิจ5ยอเขาพระสุเมน6ตาเถนค้ำฟัก7มองยันหลัก8ปักลูกทอย9จระเข้ฟาดหาง10หักงวงอัยรา11นาคาบิดหาง12วิรุณ6กับ13ดับชวาลา14ขุนยักษ์จับลิง15หักคอเอราวัณตรงนี้ที่เป็นประเด็นข้อสอบได้ก็จะถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่แม่ไม้มวยไทยและเขาก็จะเอาลูกไม้มวยไทยเนี่ยแหละมาหลอกนะครับมาหลอกในช้อยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกไม้มวยไทยมี15ลูกไม้เช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วยเอราวัณเสยงาบาทาลุพักขุนยักษ์พานางพระรามน้าวสอนไกรสอนข้ามห้วยกวางเหลียวหลังหิรันม้วนแผ่นดินนาคมุดบาดาลหนุมานถวายแหวนยวนทอดแหทะแยค้ำเสา หงปีกหักสักพวงมาลัย เถนกวาดลานแล้วก็ฝานลูกบวบนะครับอันนี้คือในส่วนของมวยไทยนะครับที่เป็นประเด็นในการออกข้อสอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของบิดามวยไทยก็คือพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับพระเจ้าเสือเป็นบิดาแห่งมวยไทยนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณไปอ่านไปเจอข้อสอบมาแต่ในช้อยไม่มีพระเจ้าเสือแต่มีนายขนมต้มคุณก็ตอบนายขนมต้มไปนะครับแต่ถ้ามีทั้งสองอย่างเลยคือคุณตอบพระเจ้าเสือไปนะครับ ตรงนี้จะได้ สามารถทำข้อสอบได้นะครับในส่วนของมวยไทยนะ แล้วก็ในส่วนของอาหารหลัก5หมู่เนี่ยก็ออกนะครับอาหารหลัก5หมู่ก็ควรจำไปด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอาหารหลัก5หมู่กระดูกมีกี่ชิ้นอย่างเงี้ยก็ต้องควรจำไปว่ากระดูกมีกี่ชิ้น กระดูกมีทั้งหมด206ชิ้นใช่ไหมประกอบไปด้วยกระดูกแกน80ชิ้นแล้วก็กระดูกระยาง126ชิ้น รวมแล้วเป็น206ชิ้นเนี่ยคุณก็ต้องทำความเข้าใจแล้วคุณก็ต้องจำไปนะครับในส่วนของเรื่องกระดูกนะครับ แล้วภาคขอนอกจากวิชาเอกต้องอ่านอะไรบ้างครับถ้าเป็นอันนี้เป็นส่วนของสพฐนะครับถ้าเป็นภาคขอนะ ภาคขอในส่วนของสพฐนะครับผมจะบอก2อย่างนะจะบอกสพฐแล้วก็อบทนะครับถ้าสพฐนะก็จะเป็นในส่วนของ มวยไทยใช้นวมกี่อวมกี่ออนไม่ใช่กี่อวมกี่ออนผมทำไว้อันนี้เนี่ยผมทำสรุปไว้ในหนังสือวิชาเอกพละศึกษาแล้วนะครับท่านใดสนใจสามารถทักสั่งซื้อได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับหนังสือวิชาเอกพละศึกษาผมจะสรุปทุกอย่างไปแล้วนะครับส่วนมวยไทยใช้นวมกี่ออนผมขออนุญาตมาตอบตอนกลางคืนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมต้องหาข้อมูลก่อนนะครับมันอยู่ในหนังสือนั่นแหละที่ผมทำไว้แล้วบางอย่างตอนนี้ก็ลืมลืมไปบ้างนะครับแต่สิ่งที่ไม่เคยลืมเลยคือเธอนะครับผมไม่เคยลืมเธอจากใจผมนะฮะ อันนี้เริ่มดราม่านะฮะ เริ่มดราม่าแล้วนะครับอ่ะ ถ้าขอจากวิชาเอกต้องอ่านอะไรบ้างเป็นสบทก็ต้องอ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นพรบการศึกษาแห่งชาติพรบสภาครูพวกพรบต่างๆที่มันเกี่ยวกับครูนะครับแล้วก็อ่านในส่วนของวิชาศึกษาเดิมเช่น หลักสูตรแกนกลางพวกนี้นะครับศาสตร์การสอนวิจัยต่างๆการว่าการประเมินผลอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิชา ขอในส่วนของสวทอบทก็เหมือนกันอบทก็อ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราก็อ่านวิชาการศึกษาเดิมแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนกันเด๊ะๆครับ เหมือนกันเลยนะครับภาคขอก็จะอ่านอยู่แค่นี้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ที่มันจะยากสุดๆก็คือภาคกคุณต้องผ่านภาคกให้ได้คุณผ่านภาคกไม่ได้คือคุณจบนะครับเพราะฉะนั้นภาคกที่คุณต้องควรเน้นมากๆเลยคือคณิตไทยอังกฤษควรเน้นสุดๆนะครับกฎหมายแค่25คะแนนนะครับท้องถิ่นใช่ครับโอเคผมพูดไปแล้วนะท้องถิ่นเมื่อกี้นะครับก็คือวิชาการศึกษาเดิมของเรานะครับแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นไม่ใช่รัฐธรรมนูญเช่นพรบการศึกษาแห่งชาติอย่างเงี้ย นะครับพรบการศึกษาแห่งชาติพรบสภาครูพวกนี้นะครับพรบคุ้มครองเด็กอย่างเงี้ยการศึกษาภาคบังคับอย่างเงี้ยก็จะออกประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภาคขอนะ ของท้องถิ่นนะครับของอบทนะครับ ตอนนี้สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปออกกำลังกายแล้วนะครับก็จะเจอกันอีกทีหนึ่งตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่ม นะครับ 3 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่มเดี๋ยวจะต้องมาเจอกันแน่นอนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์เนี่ยคลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะ ถึงแม้จะไม่มีตัวหนังสือขึ้นนะครับ แล้วแต่ประกวดครูผู้ช่วยคือออกไหมครับคือเราไปสอบครูผู้ช่วยอะครับเราไปสอบครูผู้ช่วยคือข้อสอบเนี่ย มันก็ครูผู้ช่วยครับมันก็คือข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับ มันก็เกี่ยวกับครูผู้ช่วยทั้งหมดเลยครับที่เราไปสอบนะคุณธนากรโยธาสอนนะครับ แต่อาจจะออกเกี่ยวกับมาตรฐานตำแหน่งครูผู้ช่วยออกมาประมาณ 1-2 ข้อเช่นครูผู้ช่วยมีหน้าที่ทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องอ่านมานะ อังกฤษ เกณฑ์ใหม่ปวดหัวเลยครับใช่50คะแนนครับ50ข้อเลยเพราะมันลังเรามากเลยนะคะแนนเนี่ยนะครับมันลังเราสุดๆเลย50คะแนนนะครับ จริงๆผมคิดว่าอทเนี่ยคือเขาเปิด ภาคใต้กับภาคเหนือไงนะครับผมก็เลยสอบไม่ได้นะครับที่จริงผมอยากจะไปสอบเพราะว่าอยากจะไปดูข้อสอบนะครับ ผมชอบสมัครไปสอบนะแต่ว่าคือไม่ได้สอบย้ายหรืออะไรทั้งสิ้นแหละแต่ว่าคืออยากจะไปดูข้อสอบว่าวิชาเอกเขาออกยังไงบ้างนะครับผมก็จะจำมาเพื่อนำมาติวให้กับทุกคนประมาณนี้นะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมจะขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวมาเจอกันครับตอน 3 ทุ่มครึ่งหรือประมาณ 4 ทุ่มนะครับเวลานี้อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็จะติวในช่องทาง Facebook นะครับก็คือเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับครูพละ พาติวนะครับก็คือช่องทางนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมจะวิ่งวันหนึ่งประมาณ10กิโลนะครับ10กิโล นะครับก็ประมาณกิโลละ6นาทีนะครับผมจะวิ่งประมาณนี้นะครับ10กิโลแล้วก็อาจจะมี bodyweight เล็กน้อยครับเช่น วิดพื้นซิทอัพอะไรประมาณนี้นะครับแต่คือผมไม่ได้สายแบบ bodyweight แบบเล่นแบบ weight training แบบให้กล้ามโตๆผมไม่ชอบนะผมเป็นครูพละที่แบบเน้นสายแบบหุ่น clean clean หน่อยนะไม่ชอบมีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับแต่มีบ้างเล็กน้อยก็ดีนะครับ <laughs> ก็มีการวิดพื้นบ้างเสริมหน้าอกเสริมแขนเสริมหลังแขนบ้างนะครับซิทอัพ วัดความอดทนของกล้ามเนื้อหน้าท้องสักหน่อยนะครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มประมาณนี้นะครับจะไลฟ์สดประมาณ1ชั่วโมงครับก็จะไปสิ้นสุด 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับท่านใด ไม่ติดภารกิจอะไรหรือนอนดึกก็สามารถมารับชมมาสอบถามกันได้นะครับมาติวกันนะครับจะได้สำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ